Co-payment นะคะก็คือตามชื่อเลยค่ะคำว่า Co-payment ก็คือเราร่วมจ่ายกับบริษัทประกัน ซึ่งมันก็จะมีกฎเกณฑ์อยู่นะคะว่าเราเนี่ยจะเริ่ม Co-payment เมื่อไหร่นะคะ กรณีที่1นะคะก็คือการที่เราเนี่ยเคลมด้วยโรคที่เป็น simple disease ก็คือเป็นโรคที่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ หรือจริงๆ สามารถรักษาแบบ OPD ได้นะคะ ถ้าเราเคลมด้วยโรค simple disease เนี่ย3ครั้งขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการเคลมเนี่ยมากกว่า 200%ของเบี้ยประกันสุขภาพนะคะ เราจะต้องร่วมจ่าย 30% ของทุกการรักษาในปีถัดไปค่ะ กรณีที่2นะคะก็คือเคลมด้วยโรคเจ็บป่วยโดยทั่วไปนะคะ ยกเว้นนะคะการผ่าตัดใหญ่และโรคร้ายแรงนะคะ 3 ครั้งขึ้นไปค่ะ และมีการเคลมมากกว่า 400%ของเบี้ยประกันสุขภาพนะคะ เราจะต้องร่วมจ่าย 30% ทุกค่ารักษาในปีถัดไปค่ะ และในกรณีที่3นะคะก็คือเราเนี่ยเคลมเข้าตามเงื่อนไขที่1นะคะและเงื่อนไขที่ 2 เราจะต้องร่วมจ่ายเนี่ยอยู่ที่ 50% ของทุกค่ารักษาในปีถัดไปค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราถูกโดน co-payment ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าในปีถัดไปนะคะ เรามีอัตราการเคลมเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะ ก็จะมีการคำนวณในเรื่องของอัตราการเคลมใหม่ในทุกรอบปีกรมธรรม์ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราโดน co-payment ไม่ได้หมายความว่าเราจะโดน co-payment ตลอดไปนะคะ